รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
อะไรที่ใกล้ชิดธรรมชาติอุ้ยขายดีอย่างเช่นที่นี่หลายคนชอบไปตั้งแคมป์แล้วก็บอกว่าแคมป์อะแต่ไม่อยากไปไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะไปที่นี่เลยตอบโจทย์เพราะสุดฟินกับของอร่อยแล้วเป็นไง
ใช่ ใช่ครับ นี่
ได้ได้ feel แบบอยู่ในป่าเหมือนประมาณไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีสมัยก่อนนะคุณตัวเนาะ
เนาะ แต่จริงๆหลายคนบอกว่าไปเนี่ยคืออยากไปสัมผัสบรรยากาศแคมป์แต่ขอความสะดวกสบายได้ไหมเดี๋ยวนี้หลายๆที่ก็จัดให้นะครับผม
อ๋อ อืม ใช่เขาเป็นอย่างนั้นไงก็เลยกลายเป็นคาเฟ่สไตล์แคมปิ้งกลางป่าสักตรงนี้อยู่ที่นครราชสีมาโคราชไปกันได้เลยนะคะของอร่อยเพียบคืออยากเที่ยวแคมป์แบบไม่ต้องไปไกลก็ไปได้ที่นี่ชื่อว่า Tectona Cafe Camp เป็นคาเฟ่กลางป่าสักค่ะคือ prop นี่ครบเลยนะเต็นท์โต๊ะเก้าอี้เตาปิ้งย่างคือไปแต่ตัวและหัวใจ <laughs> อุปกรณ์อยู่ที่นั่นพร้อมด้านข้างจะมีสระน้ำลมพัดเย็นสบายนะคะสามารถลงไปบนแพไปใกล้ชิดกับธรรมชาติได้ถูกใจจริงๆทั้งสายแคมปิ้งและสายถ่ายรูปเช็คอินค่ะเจ้าของร้านก็คือคุณจิติมาภาคภูมิเล่าให้ฟังบอกว่าร้านนี้สร้างขึ้นมาตามความฝันเลยนะก็เลยตั้งชื่อร้านว่าเทคโทนาซึ่งหมายความว่าต้นสัก มีของทานเล่นให้อร่อยหลากหลายสิ่งอย่างด้วยรวมไปถึงเครื่องดื่มที่ห้ามพลาดถ้าไปถึงตรงนี้แล้วนะก็คือเทคโทนาที่ชาสาม layer มีสามสีเลยจ้าจัดไปนี่หลายคนบอกโอ้ฉันอยากกินสามอย่างนี้แต่ให้กินสามแก้วไม่ไหวจัดไปชาไทยนมสดและชาเขียวส่วนขนมเค้กต่างๆที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้อันนี้เขามีเปลี่ยนไปตามเทศกาลนะคุณไปกี่ทีกี่ทีเค้กเขาก็ไม่ซ้ำอ่ะเอออย่างนี้วันหยุดแบบนี้ค่ะแวะไปได้เลยร้านอยู่ใกล้ๆกันกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประตูสามอยู่ใกล้ๆตรงนั้นนะเขาเปิดทุกวันเลยเทคโทนาคาเฟ่แคมป์ค่ะ
ครับผมอ่ะไปกันได้นครราชสีมานะใกล้ๆกับเทคโนโลยีสุรนารีมหาวิทยาลัยนะครับประตูสามด้วย
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม